สถานีวิทยุโทรทัศน์กองทัพบกช่อง ห้า ร่วมกับ เอ็น โอ พี Creation จำกัดเสนอ รายการที่จะทำให้คุณได้เป็นเจ้าของร้านขนมสุดฮิตเพียงคุณมีความสามารถกับรายการคุณทำได้
ว้าว
สนับสนุนโดย N and B S Cola สุดขั้วในแบบคุณ
สวัสดีค่ะ พบกับโบเช่นเคยนะคะ ในรายการคุณทำได้ทุกวันเสาร์นะคะ เวลา สิบโมงห้าสิบห้า ถึง สิบเอ็ดโมงทางททบห้าแห่งนี้ค่ะ แล้วตอนนี้เนี่ยนะคะ โบก็อยู่ที่หน้าบริษัท N and B Pizza Crepe จำกัดค่ะ เพื่อที่จะพาคุณผู้ชมนะคะ มาติดตามนะคะ บรรยากาศการประกวดโครงการคุณทำได้ให้ร้านหนึ่งค่ะ แล้วผู้ชนะเนี่ยนะคะ ก็จะได้เป็นเจ้าของร้าน N and B นะคะ ที่สาขาโลตัสกระทุ่มแบนมูลค่า แปดแสน บาทเลยล่ะค่ะ ผู้สมัครเนี่ยนะคะ จะเป็นใครพกพาความมั่นใจมามากน้อยแค่ไหนนั้น เดี๋ยวเราตามไปดูกันเลยดีกว่าค่ะ ตอนนี้เนี่ยนะคะ โบก็อยู่กับผู้สมัครหลาย ๆ ท่านเลย ตามมาเลยค่ะ
มาจากจังหวัดภูเก็ตครับ คือตั้งใจอยากมีธุรกิจส่วนตัวอยู่แล้ว แล้วก็เอาความสามารถมาแลกกับตรงนี้ครับ
แล้วตอนนี้นะคะโบก็อยู่กับคุณณัชยาอาสุรินทร์นะคะ รองกรรมการผู้จัดการบริษัท N and B Pizza Crepe จำกัดค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
งั้นโบถามเลยแล้วกันนะคะ ว่าอย่างหลักเกณฑ์พิจารณานะคะ ผู้ที่จะผ่านเข้ารอบ สิบ คนละคะ มีหลักเกณฑ์อะไรบ้างคะ
อย่างแรกเลยจะต้องเข้าใจในระบบของธุรกิจแฟรนไชส์นะคะ
ค่ะ
แล้วก็ส่วนที่สองก็คือสามารถเข้าไปบริหารจัดการภายในร้านนะคะ ได้อย่างใกล้ชิด มีมุมมองในแง่ของการบริหารบุคลากรนะคะ บริหารเป้ายอดขาย management ภายในร้านค่ะ
ผู้สมัครที่ผ่านมาเป็นยังไงบ้างเอ่ย
รู้สึกว่าผู้แข่งขันของเรามีทุกระดับเลยนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ค่อนข้างมีความสามารถค่ะน่าสนใจก็ขอให้กำลังใจกับทุกๆท่าน
ค่ะ
แล้วก็หวังว่าจะได้มีโอกาสพบกันในรอบ สิบ คนสุดท้ายค่ะ
ขอขอบคุณคุณณัชยามากๆเลยนะคะ ที่มาให้ข้อมูลความรู้กับโบในวันนี้ขอขอบคุณมากเลยค่ะ
คุณผู้ชมครับ ฟังจากคุณสมบัติและกฎเกณฑ์แล้วอาจจะไม่ยาก แต่ใครกันล่ะครับ ที่เหมาะจะได้เป็นเจ้าของแฟรนไชส์ N and B สาขากระทุ่มแบนมากที่สุด เพราะฉะนั้นไปพบกับการสัมภาษณ์ที่เต็มไปด้วยความตั้งใจของทั้งคณะกรรมการและผู้เข้าแข่งขันด้านในห้องนี้กันเลยครับ
มีแรงบันดาลใจยังไงที่เข้ามาร่วมโครงการกับ N and B นะคะ โครงการคุณทำได้ให้ล้านหนึ่งนะคะ
ทำงานประจำมาครบ สิบ ปีพอดี ด้วยความตั้งใจว่าจะออกมาทำแฟรนไชส์ก็เลยตัดสินใจทุบกระปุกออมสิน ตั้งใจออกมาทำจริงๆ
เราจะจัดการร้านยังไง เพราะ สิบ คนสุดท้ายเนี่ยจะต้องมีการเขียนแผนธุรกิจ
ที่ทำที่อเมริกามันไม่ได้ใหญ่ มองว่าจุดที่เราผ่านตรงจุดนั้นมาได้มันใหญ่ที่สุดแล้วอะค่ะ
อยากประสบความสำเร็จตั้งแต่อายุยังน้อยๆอยู่ครับ แล้วก็มุ่งมั่นมีเป้าหมายที่ชัดเจนนะครับ
เออดีดีดีฝันอย่างนี้ดีมากๆเลย
คือตัวเองอะขายข้าวแกงอยู่แล้วนะคะแต่พอมามองตรงนี้มันน่าสนใจ
ควรช่วยสาธิตในการแนะนำไส้กรอกทวินนะฮะ
คือตอนนี้ feel ของสุขภาพแบบกำลังมาคุณพี่
ไม่เคยกินเลย
ไม่เคยกินต้องลองครับ
โอเค วันหนึ่งที่พนักงานโทรมากริ้งบอกว่าพี่หนูป่วยไม่สบายแล้วไม่มีใครเปิดร้านเนี่ยเราทำไงครับ
ผมก็ต้องหาคนอาจจะเป็นญาติพี่น้องหรือหุ้นส่วนของผมที่ที่ผมไว้ใจได้นะครับ ซึ่งซึ่งผมก็เล็งไว้แล้วนะครับว่าว่าจะเป็นใครนะครับ
ยังไงต้องขอบคุณนะครับที่สละเวลามา ให้เราสัมภาษณ์นะครับ ขอบคุณนะครับ
ได้เห็นความตั้งใจในการตอบคำถามของผู้สมัครแต่ละท่านต้องบอกว่าหนักใจแทนคณะกรรมการจริงๆเลยนะครับคุณผู้ชม
วันนี้เนี่ยมีหลากหลายอาชีพนะครับที่สนใจในโครงการคุณทำได้ให้ร้านหนึ่งติดตามได้ที่รายการคุณทำได้นะครับหรือทาง Facebook ของบริษัท N and B Pizza Crepe จำกัดนะครับ
ครับวันนี้ก็รู้สึกดีใจครับที่มีผู้ให้ความสนใจเยอะทำให้เราก็ต้องคิดหนักในการคัดสรรแต่ละท่านนะครับ
ผมใช้เกณฑ์ในความตั้งใจ แล้วก็เวลาที่จะมาบริหารงาน แล้วก็มีแนวคิดในการที่จะบริหารงานในด้านแฟรนไชส์ครับ
As que incomodam, expulso as invejosas que ficam de cara quando toca. Prepara, se não tá mais à vontade, sai por onde.
ค่ะและในสัปดาห์หน้านะคะ ผู้เข้ารอบทั้ง สิบ คนจะเป็นใคร แล้วเขามีการนำเสนอแผนธุรกิจอย่างไรบ้างนั้น ติดตามชมในอาทิตย์หน้าในรายการ คุณทำได้ทุกวันเสาร์เวลา สิบโมงห้าสิบห้า ถึง สิบเอ็ดโมง ทางททบห้าแห่งนี้นะคะ วันนี้โบแล้วก็ทีมงานเนี่ยต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ ว้าว